ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 ตุลาคม 2566 ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ทางด้านการเงิน หากจะหารายได้เพิ่มเติม ก็อยู่ในระยะที่ไม่แน่นอน แต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่จำเป็นที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด อาทิเช่น เรื่องของบุตรธิดา หรือปัญหาสุขภาพของคนใกล้ตัว และวันที่ 2-3 ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร ก็อยู่ในระยะที่ไม่แน่นอนเช่นกัน ที่จะได้มากเสียหมด ทางด้านการงาน หากถูกญาติสนิทมิตรสหายชักชวนให้ร่วมหุ้น ลงทุนในโครงการใหม่ๆ ที่ต้องใช้เงินจำนวนมากๆ ก็ควรตรวจสอบให้ละเอียด เลื่อนได้ก็ควรเลื่อนไปก่อน เพราะมีเกณฑ์สูงว่านอกจากจะต้นทุนหายแล้ว ก็ยังทำให้ทะเลาะกันอีกด้วยสำหรับมนุษย์เงินเดือน ที่กำลังร้อนที่อยากเปลี่ยนงานก็ควรไตร่ตรองให้ดีๆเช่นกัน เพราะมีโอกาสเป็นกบเลือกนายที่จะแย่กว่าเดิม ทางด้านความรัก การเข้าสังคม สังสรรค์กับมิตรสหาย ก็อาจเป็นโอกาสที่คนโสดจะพบรักเจอคนถูกใจ ที่หากเขาและเธออ่อนวัยกว่า ก็จะทำให้หลงไหลคลั่งไคล้ได้อย่างง่ายดาย ที่ควรคุมสติคิดให้นานๆ ก่อนที่จะทุ่มเททั้งหมดที่มี เพราะเขาคนนั้นอาจเป็นแค่นักตกทองที่เข้ามาเพื่อหวังเสี่ยงโชคเท่านั้น ทางด้านครอบครัว ยังอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจดูแลบุตรธิดาให้มากขึ้น เพราะอาจคบคนพาลพาลพาไปหาผิด ที่จะทำให้ชีวิตมืดมนไปอีกนาน ทางด้านสุขภาพ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควรพักผ่อน นอนหลับให้มากขึ้น และการหลีกหนีหลบเลี่ยงจากเรื่องที่จะทำให้ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ดีกว่าจะชนปะทะ